สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันอีกแล้วกับฟอร่ารากินีกระสวยกระยังคนสร้างกระไร สังกาคิดว่าเจ้าของสวยเบื้องหน้าแหละปิ๊ปี้แล้วพี่น้อง พบพ่อกันย้ำคำคำบรรยากาศดีๆพี่น้องอยู่บนเทียงไห่เทียงนาเฮานี่แหละจ้ามื้อนี้กะหลานสาวกะหลานชายก็ออกมาเล่นน้ำก็เลยสิพาไปสอนพี่น้อง สอนก็สอนบ่ไกลนักสอนข้างเทียงแหละสอนเบิ่งกุ้งเจ้าก็มีกุ้งบ่เจ้าพี่น้อง ไปสอนมันก็ว่ามีหรือเปล่าคันบ่มีกา สิไปสอนบอลใหม่จ้าให้มันได้พอกินพี่น้องปะไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงขึ้นมาดีแท้เนาะบนเทียงไห่เทียงนาเนี่ยฮึ กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้าตกทะแม้ตกทะแม้แมลงตกทะแม้เนาะพี่น้อง ตกให้หน้าในเถาะหน้าอย่าให้มันนางสื่นพอแดดแดดแห้งแบบแดดจนแบบใบใหม่ใหม่นะพี่น้อง แดดโพดแดดโพแดดบักโมแดดบักแตงพี่น้องบรรยากาศยามค่ำๆบนเทียงไห่เทียงนาจ้า อันนี้ก็คือ ป่า พี่น้องธรรมศาสตร์ทงไห่ทงนากะสิดีนะจักหน่อยเนาะเห็นท้องฟ้าท้องหยัง สิพาไปเบิ่งสาวๆสอดกุ้งสิได้บ่เนาะผู้สาวน้อยสอดกุ้งพี่น้องเอ้ย สอนลองสอนเบิ่ง ก็อย่าพากันไปบอนบ่ทันสอนตัวไปตามก้นแยงนะ สิสิบ่ได้น้ำเล็กน้อยแล่นเล่นน้ำนี่แหละ พี่น้อง เบิ่งผู้สาวสอดกุ้งผู้สาวน้อยสอดกุ้ง เป็นตาได้อยู่บ่บ่สิได้กินน้ำอยู่บ่ เนาะ เบิ่งผู้สาวน้อยสอดกุ้งมีบ่กุ้งนะ
เอาขึ้นก่อน
สุลมุนวุ่นวายพี่ดอกเอ้ย
ไป
พี่
ของเฮาเออกับปู่เฮ้ย
ตา
ว่ากูอยากได้เหรอฮัลโหล
ตา
ยังนั่นน่ะ
เห็นยังล่ะ
งูบ่นั่นใช่
ตาสบายดีป้าลุงดูตา
เห็นบ่มีหยัง
เพิ่นหนาวเลยพี่น้อง
เฮ้ยมีกุ้งมีกุ้ง มีกุ้งมีกุ้ง
มีบ่
เฮ้ยลายลี เอาขู่มาเอาขู่มา กุ้งงูได้นี่นะ
สาวสอดกุ้ง
จัดการมันจัดการ จะเอาอีกตัวหนึ่งวะทู
สาวสอดกุ้งจ้า
อย่า
ตะพังกะซันพี่น้องเอ้ยได้จักโตเหรอ
มีคนละหัวกดีกว่า
ใส่ละหวกยังละหวกยังหวกเข็ดตะแอก
ไปเอาลง นี่
สอนแป๊บเดียวมันสอนบ่ฮอดหอบซ้ำ
จันไปลง
พวกกุ้งคือยังตัวน้อยเด้อ
ชนมันเนี่ย
ลูกกุ้งบ่
พี่พี่พี่
สิดลงคือเก่าเด้อ
เฮลาป้าใจลาป้า
นี่เด้ มันสอนกี่ใกล้ถึงนะมันสอนอย่างมาฮอดสิบโยกซ้ำ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเทิง
ก็สิสอนให้มันหอบ
ทำเอามาปล่อย
ฮะ
เอามาปล่อยกุ้งก็ได้
ป้าไปเลย
ใส่อันลอบ
กุ้งน้อยหลายหลาย
มันปิงจับแขน
เบิ่งนะ
มันสิบ่ได้ย้ำนี่แหละมุนปุ้ยนี่แหละนี่นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมุนอีปุ้ย
เบิ่งในก็ท่าหมด <laughs> ท่าหมดนะเดี๋ยวไปจะสร้างกันยังก็
ตาหมดน้ำให้ป้าลุงเบิ่งดูตาลอยดู ลอยจากไหน
หมดด้วยฮะล่ะ อย่าไปไกลแยงเขาตีสู้กันนะ
<laughs> กระสอดยากแต่ว่า
ดีๆบ้างฮะ
กุ้งลายอยู่ไหน
เอานี่ บอลปล่อยมา
เก็บกุ้งนะต้าเล่นอย่างนั้นแหละ
มึงมึงมึง
เบิ่งให้เอาดีๆ
กำลังสอนลูกสอนรานวิธีสอดกุ้งวิธีเอากุ้งอยู่จ้าเห็ดจังใดจ้า มีแต่กุ้งน้อยๆพี่น้องเอ้ย กุ้งก็เอากุ้งของมาปล่อยไปสิอยู่แล้วโดนซะบ่
บ่แม่นกุ้งของนะกุ้งหวยเนี่ย
กุ้งห่วยมาใส่นะ
ปิงจับเข้าไปจับ
ผลเอามาปล่อยไว้พี่น้องกุ้งก็ได้ข้อไปอยากกิน
พี่เอามา
หลาย
ใส่ลายบ่ มันยังน้อยเนาะ พี่น้องเอ้ยมาสอดกุ้งน้ำกันจ้าพอได้ก้อยพอได้ตำปนตำแจ่วกินกับผักกระเฉด เอามาอีปูหน่อยอ่ะ แซ่บนัวหัวบวนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีดีคือฝนสิตกแต่ว่าบ่ตกจักเถื่อ ตกให้นะแม่
ปูทำปูโอ้ยออมเอ้ย ไปเบิดแล้ว
สอนไม้ผู้โค้งไปผู้
มาพี่มาเก็บมา
โค้งไปตามขอบมันเป็นกุ้งมันเข่าขอบป่ะสุ เมื่อกี้สอนขอบแล้วสอนกลาง
แนม
โอ้ยบางเนี่ยกุ้งน้อยนะลายอีหลีสิบลงคืนเด้ออีก เด้พี่น้อง
เข้าเด็กน้อยได้ดินได้มันคืออันจังอันนี้ขี่อันนี้ขึ้นมานะ
มันตื่น
ขี่กระลุยอันนี้ขึ้นมานะ
แมน
เอาห่วงก็มี
ไปจะแหละสูเนี่ย
สิตีหัวจักบาทอยู่
ไปสอนนี่น้องมันจะพลอยดิเจ้าก็มี บายป้าลุง บาย
อ้าวน้องต้า เป่ากีตาร์สบายดีป้าลุงเออ ไปไปไปดิ สอดตามขอบไปเด้อ
ไปดินทางพูนไปดินทางพูนอย่ามากวน
สอดยาวไปหอดพุ่นเลยโอ้ จุดท่า สาวน้อยจ้าอายุห้าสิบสามปีสอนสองคนพี่น้องเอ้ยหลานสาวสองคน
มาแต่แม่มา
ลูกอ้ายใหญ่กับลูกเอ้ยรอง สาวออมแอมกับสาวจันแรมจ้า ผู้ใด ก็มีคอมเมนต์จองว่าเป็นหลานพอกหลานไพ่หลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่พันใหญ่หรอกนะครับอายุสิบสาม สาวออมนี่แม่ หวงแบบสุดๆนะพี่น้องเอ้ย สุดๆของคำว่าหวงเลย คาดตาน้อยเดียวก็บ่ได้ ขนาดออกมาเล่นออกมาเฮือนอานี่ ดนก็บ่ได้โทรตามจิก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  หวงลูกสาวคืออยากเรียนเด้อจ้าพอได้สิจีบก็คิดดีๆเด้อจ้า โค้งมาพี่ บรรยากาศพี่น้องยามค่ำๆพักกันสอนกุ้งสอนหยังอยู่หนองข้างบ้านข้างเทียงไห้เทียงหน้าในแหละจ้า นี่แหละจ้าหนอง นี่ก็เทียงนา แต่กำสุลมุนวุ่นวายเด้อพี่น้องเอ้ยลูกหลานกะหลาย ผู้อยากเต้นก็เต้นผู้อยากเล่นก็เล่นผู้อยาก สอนก็สอนนี่แหละพาหลานสาวมาสอนสองสาว กำลังสอนสาวเราอายุห้าสิบสาม สิบสามปีจ้าเรียนมัธยมจ้า แล้วจ้า สองสาว ใหญ่มากก็สิเป็นสาวสาวบนบนคูณเลย
น้ำเข้าปากนะคะ
น้องเอ้ยมาแล้วจ้า
ผ่านทุ่งไง
ผมเมื่อยดอกซ้ำนี่ซ้ำสอดซื่อๆ เห็ดไว้เพื่อเอาผัวจะได้เห็ดหลายก็ดีอีก ป้าขี้เหงื่อ เออสิได้บ่สุกุ้งสิได้อยู่บ่เนาะตอนต้อนเข้ากันดีๆ
ตะปู
เอ
อย่าเผาเข่าดู
อถูกก็จะไปอาบน้ำกับไปนะถู
อุ้ยมันมีอยู่ใดสอนเก็บดีๆเก็บขี้เหงื่อออกก่อนจังล่าง
ไปเก็บไปใส่
ใส่กุ้งอะ
เฮ้ยนั่นเอาเนี่ย
จัน แมงดา
พี่น้องเอ้ยกุ้ง
มาใส่เอาเนี่ย
มึงด่ามาจะใส่เลยนี่
มีแต่กุ้งฝอยพี่น้องเอ้ย
เก็บออกเลยแม่ใบไม้นะ
มานี่ โอ้ยแมงตับเต่าเออแมงกระเต่า
เดี๋ยวจังล้างเอา
เก็บใบไม้ออกจากล่างโอ้ยกุ้งบักหลายหนึ่งนะสูบัดนี้ได้ได้หลายท่อนใส่กันนี่นี่พี่
เก็บขึ้นเทิงนะ
กระปูแม่กระลายกระเตงเลย
น้องกุ้งบักหลายหนึ่งอย่าพาฮุบนะอย่าพาฮุบ
กุ้งไงกุ้งไงกุ้งไง อย่าฮุบทีนะติ
อีตี้
ติ
อย่าพาฮุบเก็บใบไม้ออกก่อนแล้วจังล่าง
เออกูได้แล้ว
ฉันออกคนดูมันติด
ออกไปหาหลีน้ำกันเด้อ
เมื่อไปเล่นรถ
แม่ไปหาหลีน้
ยากน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเอ้ย แจ้นว่าหลาย
ครับ
จังเดินสิ่งใหญ่ใหญ่ไว้เด้อ สิได้สบาย
ำกินแล้วนะ
เดี๋ยวพี่น้องกุ้งน่ะหลายได้อุ้ยบัดนี้คือที่หลายเถอะหือ น่ะ
มาสอนไก่
ขนาดเด็กน้อยกวนด้วยนี่
จะได้
พี่น้อง บอกเคยลองสอนนี่คือหักกสิสอนนี่นะ
บ่แม่แมง
นะพายกับพายเจ้าของ
เฮ้ยกุ้งไง
น่ะ
พี่ เฮ้ยกุ้งไง
โอ้ยกุ้งมัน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 อุ้ยสวยอยู่พี่น้อง
พี่พี่ อาชม
ตัวใหญ่ก็มีจากกุ้งใหญ่
อ้าว
พี่ตีมันจะอุบจะอุบ
มาเนี่ยแม่เป
นี่ กุ้งจ้าหลายจ้าพี่น้องหลายหลาย
แมงกระเต่าตอดกู
อย่าเหตุนะมันเปียกแม่นะ
เจ็บเปียกแล้ว
ตอดบ่
เออตอดแล้วไปดีกว่า
จะแม่นว่าเล่นน้ำนะโอ้ย
อย่าหูไปหาหลีน้ำแม่แม่ ไปตาไป
อุ้ยหลายเด้พอหดก้อยพนะโอ้ย
กายสะกด
ไปก่อนนะ ฮอนละ
ไปกินได้สองเฮือนนี่
เฮ้ย
อิ่มได้สูสองเฮือนนี่นะ
เจ้าเหตุสั่ง
ตามเพื่อนนะแต่สปี
มาล่างกุ้ง
มาเนี่ยแม่
อาสม
กุ้งตัวใหญ่พี่น้องกุ้งแม่ไข่
เล็กน้อยเขาเห็ดมาเป็นเนี่ย
เด้นะ
พวกเขียดตะแอก
กบนะละไฟนี่
พี่น้องกำลังล่างกุ้งอยู่จ้า เสียงก็อ่อนอัวนะพี่น้องเอ้ยครอบครัวเด็กน้อยอย่างซี่แหละ แต่ก็ดีคือกันสิบ่ได้เหงานะพี่น้องคนเบิ่งก็สิบ่ได้เหงาฟังเสียงเด็กน้อยไปนำ
ขี่คอกัน
ขี่คอกันสองพี่น้องเพิ่น เสียงเบาๆได้ละ
ปูหนีบด่างแล้ว ปูหลายเด้อ กันนะ
ลายได้กุ้งนะ น้องครับบ่เคยสอน
มันน้อยเนาะ
อืม
กุ้งมันลายน้อย
แต่มันก็ใหญ่
โอ้ย
เนี่ยชุบกุ้งทะเล
น้ำบุ
เออ
นี่น้ำในน้องพือนี่นะ
น้องผือจักบ่มีจักเพิ่นสิบ่ว่าบ่น้องเพิ่น
อย่าดึง
เนาะอ่ะขึ้น
นอนนะแก
ได้ยัง
เออทำงานคนหา
อ่ะเอาขึ้นมา
มาเบิ่ง
พี่น้องคือสิขาวอุดซั่วยกขึ้นมาจ้าขึ้นมาจ้า
โอ้เยอะ
เอาใบไม้ออกก่อน เก็บเอานะจัน
ใบไม้ก็ยังมีอยู่
เก็บใบไม้นั้น
เก็บใบไม้ออกเออ
ซื้อซับแฮป
แมงหัวควายก็พอแมงหัวควายเนาะ
ไม่แป๊ด ไม่แป๊ดพากูไป
แมงหัวควายนี่ก็เห็ดกินได้เด้อพี่น้องกินได้คือกันนะ
ปุ๊บแล้วแต่มันเมื่อจังล่างก็ได้
เหนียวออกตัวใหญ่
เออนี่แหละฮุบเอาแล้วแหละเอาขู่มาใส่
เออปุ๊บแล้วนะเมื่อเมื่อจังล่าง
นี่พี่น้องกุ้ง
นี่นี่
หลายพอสมควรจ้า นึกว่าสิบ่ได้ สอนก็สอนน้องข่างเถียงเจ้าของพอกินจ้า
โอ้ ยพระเจ้า
มันมุนขับไปอย่างนั้นนะอึดบอดมุนแท้บ่โอ้ยลูกตายกว่าเด็ดไหม พี่น้อง เจ้าเบิ่งกุ้งแน่ สอนบาทเมื่อกี้นะเพิ่นสอนไก่ได้ปกติเพิ่นสอนแต่โอ้ย บาทเดียวก็พอก้อยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
นี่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 มื้อนี้สิได้กินก้อยกุ้งกับผักเกษตรแหละจ้า
เออช่วยเบิ้งเด้อ
แซ่บ หลายแหงสู่ สะอ่อนว่ะ
พอพอ
ก ระปู
ว่าแล้วมันสิมีกุ้ง
เบิ่งเบิ่งเทเท
ตาตา ไปเล่นน้ำพุ่น ป้ากูเอากระปูสิบ้า นะ แม่เต่า
เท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 
จานมันเต่าดิ
หลายแหงขนาดพี่น้อง สามสิก้อยแซ่บมื้อนี้
เหยียบที่จัน เนี่ย
ถ้วยหนึ่งเลยนั่นน่ะ
ฮะขูดลง
ถ้วยหนึ่งแล้ว
อืมได้ถ้วยหนึ่งเลยนี่ บาทนี้ก็เอาหอบหนึ่งเด้อ ได้แล้วจากกุ้งกะ
ตา
ขณะได้ปกหลายหนึ่งสอนน้องเดียวน้องเจ้าของนี่แหละ
กันนะเข้าไปก่อนนะ
พอก้อยพอหยังเลยพี่น้องเออกำลังสอดอยู่จ้าสองสาวจ้าสู่ตายจ้ามือนี่ ใส่แรงงานสาวสองสาวจ้านางบ่ลงจ้า หลานสาวคอยยิ้มเป็ดยิ้มเป็ด นี่แหละ มีหลานสาวสองสาวนี่แหละใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้อง กำลังเรียนมัธยมอยู่จ้า สิโค้งหรือสิขึ้นเหรอ ฮะ โค้งมันก็ได้หลายได้ สู่ตายสู่ตายจ้า ฟังเสือลายอยากสู่ตายฟังเสือดำอยากขึ้นละจ้า สู่ตายจ้าบัดนี้ <laughs> พี่น้องมาเบิ่งรับกระบาดนี่จะได้หลายสำใดเพิ่นสอนหอบน้องเพิ่นว่า สู่ตายค่ะ พี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะน้องกับน้องนางเองอยู่หลังเถียงไห่เถียงนา เวลายามเฮาแบบว่าเฮาตกกาตกม่งและน้ำบ่มีก็เอาน้ำตัวเดียวลงไปใส่ น้องนี่จกแต่นางยังเป็นเด็กน้อยสมัยแม่นางยังอยู่นะ แต่ก่อนนางกระโดดน้ำนี่ จนแม่ไล่ตีเพิ่นแล้ว พอมาเล่นน้ำเล่นเบิดมือเบิดเว้น แท้ๆเล่นน้ำนี่โดดกระตุ้มกระต้วมกระต้วมกระต้วม เพราะว่าผู้ใดเข้าสวนน่ะคือบ่ไล่เนี่ยไปดึงต้นกล้วยกำลังขึ้น น้องบรรยากาศยามค่ำๆจ้า สี่ห้าโมงแล้วจ้า ตอนแรกส่วนหลานสาวเสือลายมาเพิ่นก็บ่ค่อยอยากมาปานใดเพราะว่า ฮอดยามเพิ่นใกล้สินึ่งข้าวนึ่งน้ำให้พ่อให้แม่นะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พ่อให้แม่ ตื่นเช้าก็ลุกนึ่งข้าวยามแลงก็นึ่งข้าวให้พ่อให้แม่
ได้จะบ้าสอนนะ
ประเพณีผู้สาวบ้านนอกคอกนาเนาะต้องรู้จักเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานนึ่งข้าวตักน้ำตักปลาแล้ว เพิ่นว่าก็เลยไปขอแม่เพิ่นมาก็ว่าโอ๊ยบ่อยู่ค่ำดอก แม่เพิ่นเลยให้มา ว่าต้องอยู่นึ่งข้าวนึ่งน้ำยามค่ำยามแลง
ผู้ใดก็กุ้งก็ใหญ่
ออกนะแม่
พี่น้อง
มานะคะ
มาแล้วจ้าบาทที่สี่ สอนหอบน้องได้บาทนี่คือสิได้หลายปะโท
กระคุ
เอามาใส่คู่กับปูนะ
กระปูมา
แล้วกระปูไปป่นเบิ่ง
ใหญ่หนึ่งจัน
ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งกระปูพี่น้องเอ้ย
เอานี่เอาหูไป
พุ่นคู่มันอยู่พุ่นละ
จันเอากุ้งกุ้งกุ้ง เอาไงกระปูอาบน้ำ
อาบก็อาบได้เลยค่ะ อ่ะให้มันอ่ะให้มันเร็วไว้
อันนี้อีกกุ้งจ้า
จับหัวนะบอส
เอาในแมงตับเต่านั่นแหละ
ผิดจนสุด
ไปล่างไปล่างไปล่างที่ต้มยังหลายอยู่
ฮอน
แต่เล็กน้อยเมื่อหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำแล้วล่ะ ให้ลูกให้ร้านเมื่อหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำเขาก็เปลี่ยนคนสอนมันนี่พี่น้อง
มาไทยอันนี้ก็
สอนลงน้องไง
ตกกระรถเฮ็ดเตงเลยเฮ้ยเอ้ยเต็มมีเงิน
มันเห็น
ดอก กุ้ง
อืมแล้วก็น้องใครเลย บริ
จับลงตัว
แต่
เคยมา
งัวนี่แหละ ก็ย่างขามน้ำทิพย์มากกับมา
วะ
อืมมันน้อยอยู่มันเป็น
เราไปเอาเราไปเอาออกมือใด
แล้วก็อัน
บ่
โอ้ยออกมาหลายเดือนแล้วจะจ่อยเลย
เอาอีกเลย
ห้าสิบเจ็ดเหลือห้าสิบเอ็ดเลย
บ่แม่นว่าเข้าอีกได้อเฮ้ย
โอ้แห่งนักกว่าเก่าอยู่
มันบ่นักแล้วอันเรื่องเนอะ
นักอันนั้นแล้ว
เก่าแล้วคนผู้เก่าอ่ะ
โอ้พี่น้องกำลังต่อราคาดุดดินอยู่ สามพัน ยันว่าคิดแพงทีกับฮอดไร่ ก็จักว่าพี่น้องกันอยู่ สร้างก็ได้ หืม สรุปสามพันเฮ้ย
อืมเดี๋ยวกันนะหรือว่ามีป้านคณะแถมก็สิป้านให้อยู่ มาในเที่ยวเนอะ
แต่แล้วก็สามพันกับแถวนี้เธอก็สไลด์ลงให้ฉันเบิดเด้อนี่
เออสิสไลด์ให้ดอกทำแปลงทางเข้าไปน่ะรวมนะหาโดดไป
สามพันเห็ดทางให้พร้อม
เออว่าแบบ
เออกะจังสั้นน่ะก็สิพ่อเว้าอยู่ดอก
พุดให้น้องมันสโกนเป็นน้อง
โอเคกันว่าสามพันแล้วได้เบิดนะมาโลด
อืม
ตัวพ่อมาได้ตัวก็มา
อื่นนั่นแหล้วเพราะว่าอันนั้น
โอเคจ้ะ
แปดหมื่นจะไปซื้อมาอันไว้
พี่น้อง บ่นึกว่าน้องเจ้าของสิกุ้งหลายปานนี้เบิ่งพี่น้อง
อืม
แต่ก็ยืมของรับใส่
สองเฮือนแบ่งกันก็สิพอกินแหละเด็กน้อยก็ให้เมื่อบ้าน
ปีนี้เขาไปทำเมือง
อืม
มาเลยพี่น้องให้เมื่อเกี่ยวให้เมื่อหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องจ้า เปลี่ยนมาอีกเถียงหนึ่งพี่น้อง เปลี่ยนมาอีกน้องหนึ่งแต่น้องนี่น้ำใสบ่เป็นตามีกุ้งดอก แต่ก็ได้เครื่องคู่เลยเด้อจ้าพี่น้องนี่จ้าได้ทั้งกุ้งทั้งอีปู
น้ำมันใสมันเท
พี่น้องเอ๋ย ยามค่ำๆบรรยากาศก็ดีเด็กน้อยก็ให้เมื่อเบิดแล้วเมื่อหนึ่งเข่า เมื่อหนึ่งเข่าถา อย่าจ้าดอกน้ำ น้ำใสอีหลีนะน้องนี่ตั้งน้ำใส
โอ้จะมีบ่มีโค้งกับไก่เมื่อย
คนดุดดินกับพี่น้องเจ้าของเองพี่น้องเอ้ยต่อแล้วต่ออีกกับบรถไห้ เจ้าสามพัน รถไผ่บ่แม่นรถเจ้าของบ่
รถพ่อรถแม่อยู่
อ่าก็รถพ่อรถแม่กับลูกเห็ดกับลูกได้เงินแต่ว่า
เพิ่นซะว่า ว่างๆเลย
พี่น้องกันเองแหละพี่น้อง ต่อราคาอยู่บ่ยอมลด ลูกน้องอีพ่อ
เออก็แม่นรถ
ลูกน้องสาวอีพ่อ
ยากต้นน่ะเฮามาเฮ็ดเวียกอัน
ผู้ติดพ่อ
หาเล็กหน่อยเขาบ่ได้อันนั้นดอกว่าแต่ บ่ได้หลายก็เอาแต่ค่าน้ำมันก็ได้นะเฮาช่วงเฮามาเฮ็ด
โอ้ยค่าน้ำมันก็ได้เพิ่นแต่เพิ่นเว้ากับเพิ่นได้เว้า
อื่นใส่แล้วนะ อันนี้ให้อื่นใส่แบบว่าพิเศษเนาะ
เออ
อันนั้นเวียกผู้อื่นมันมาแบบเฮ็ดให้พิเศษ
จะอะไรก็ทาไปเลยสาแบบมีเวียกมากไปเลย
ปีหน้าเตะใส่ตัวดุดแต่ลายไล่อยู่เฮ้ย น้องพายใหญ่บ่เป็นตามีดอกแต่ว่าว้ายกบ กบบ่เอาพี่น้องปล่อยไป
แล้วหวกต้องในสูบซีละลาย
บ่จุดประสงค์บ่กินกบมื้อนี้ฮวกก็บ่ต้องเอา
เอามาแม่ขู่
เอาแต่กุ้งก็พอ เอาสิกินกุ้งเอาไปยังฮวกนะ
กุ้งตัวใหญ่เดี๋ยว
โอ้ขู่ว่าเอาเด้อตัวตัวใหญ่
จะไปหมกบ่สิพ่อหมกเสร็จบ่
บริแมนได้ละหวกอันนั้นนะ บริแมนละหวกกบเลยเด้อ
ฮวกกิตตปาด
เออ บริแมนได้ละหวกกบนะ
แล้วฮวกกิตตปาด
เฮ็ดแตะป่าก็กินได้บ่แม่นบ่
บ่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 
บ้าบ่
บ่เอา
ปลากินอีกเถอะ
เอาแต่กุ้งนี่พี่น้องกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ น้องนี่มีบ่หลายครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ
แต่อยากได้ไปเลี้ยงเด้ซื้อบอนะ
เอามาได้แม่ขู่นะ
ซื้อบอน่าจะจ่าย
เดี๋ยว พี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อเลยเด้อจ้า ได้หลายแล้วก็สิเอามาล้างแบบนี้ เอามาล้าง เทลง
ล้างขู่นะ
เดี๋ยว มาล้างลง กำลังล้างกุ้งกันอยู่จ้ะพี่น้อง
เอาใส่เอาน้ำใส่ในปะทั้งหมดนะ
น้ำใสๆซะ อ่ะ หนึ่งกำไปละจ้า พี่น้อง กรุงกรุงกรุงจากกรุง
ใส่ยาวลงมา
แรกก็จะได้กินก้อยกุ้งแล้วจ้า พี่น้องมันลอยแซวๆอยู่
โอ้โห น้องอันนี้แห้งได้เลย น้องเขาปลานะ
จ้ะสองกำ หลายพอสมควรพอดีเลยสองเฮือนแบ่งให้อ้าย ค่ำแล้วก็เริ่มมีเสียงกบเสียงเขียดแล้วพี่น้อง
จำลงสะก่อนที ยังบ่ได้อันนั้นลงตูเพราะอันนั้นมาเลย
ที่การล้างกุ้งจ้ะ ตัวใหญ่
ตายไวเนาะกุ้ง
อืม พี่น้องเออจะได้เมื่อไรแล้วจ้าของกินก็ได้หลายขนาดกุ้งก็ได้ จะได้เมื่อไรจ้าพี่น้อง กุ้งเต้นกุ้งฝอยจ้ากลับบ้านเรารักรออยู่ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวขุกระปู บรรยากาศพี่น้อง ไปเพื่อ น้องอยู่คานทอง ห้องแอร์นะพี่
กุ้งก็มีเดี๋ยวนี้นะ
ไม่จะตรง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุนและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นางจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยนะจ้าพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้าว่าผิดว่าถือกะคือเว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสานางเด้อ สวัสดีจ้า